ไม่ประมาทไม่ประมาท คนต้องไม่ประมาท ประมาทเมื่อใดแล้ว <laughs> พลาดท่าเสียทีแล้วมาแก้ไขไม่ได้นะ
ผ่านแน่ผ่านแน่
ไม่ต้องรอขนาดนั้นก็ได้มา
ทำมันนะอยู่กำลังจะเดินลงบันได
มา
โอ้ เปิดแจ้งสว่างในประเด็นยังเลยเนี่ย ไปเห็นยังเลยเนี่ย
เขาซ่อมสร้างอะไรดูนะแม่ ทำอะไรอยู่นะ กำลัง ใส่ไฟใส่ฟืน ใส่ฟืนใส่ไฟเอาให้ดีๆเลย ไปเดินที่ไหนอะที่ว่าเมื่อกี้ ใช่ไปเดินที่ไหนอะ
ไม่รู้
ฝนไม่มี ฝนไม่มีแดดไม่มีโอ้โห ฝนไม่มีแดดไม่มีเหมาะเดินเหรอ ไม่เอาแดดมั่งเหรอ ฝนไม่ต้องก็ได้นะแต่เอาแดดก็ได้ดี
การค่ะ
อ้าวสาธุ
วันนี้พวกมีกิจกรรมของบนบไหมไปไหนปะ
วันนี้ไม่ใช่วันบนบนี่ค่ะเขาทำงานตามจุดต่างๆ
อ๋อวันอังคารไม่ใช่เหรอ
ค่ะ บนบมีแต่เฉพาะวันจันทร์กับพฤหัสค่ะตอนนี้
ไปเดินไปดูแก่งใกล้ๆหน่อยเถอะ ยังไม่ได้เปิดน้ำเดินดู
อ้าวแตงโมมาแล้วเนี่ยตะกี้เห็นแตงโมแล้วอ่ะ
โอ้ยเขาชื่อแตงไทยไม่ได้ชื่อแตงโม แตงโมไม่มีกลิ่นนะ แตงไทยกลิ่นชึงเลย <laughs> ไม่มีใครกวาดเลยเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้
ไม่มีใครกวาดเลย
ไซตัวนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่ที่
ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ก็ใหญ่กันไปเรื่อยแหละโอ้ยพวกนี้ก็อยู่ดีเนาะเนี่ยพวก
ครับเสามันมีเสา
ดาบพระนเรศวรเนี่ย
ใหม่
เรียกว่าต้นอะไรนะ
เขาเรียกว่าเสาใหม่
ไม่รู้ดาบพระนเรศวรมั้ง
อ๋อดาบ
มันเป็นทิวๆดี
<laughs>
ไม่มีใครดูแลมันนะมันขึ้นเอง
นี่ไอ้นี่มันมีเสาใหม่เนี่ยมันมีเสาใหม่ขึ้นมา <laughs> มันทำเสาใหม่
เนี่ยมันสร้างคำเองคำตัวเองไง
เนี่ยไอ้นี่มันก็จะทำนะเนี่ยพอลงมาถึงดินปุ๊บมันก็เป็นเสาเลยเนี่ย
มัน มันสร้างคำตัวเองเนี่ย
แต่ลงมา
พอมันลงมาจึ๊กแล้วมันจะแข็งแรงแล้วมันจะได้อาหารขึ้นไปเลี้ยงจืน
ครับ มันก็ขยายออกขยายออกเดี๋ยวมันก็ติดกันอีกครับ
เนี่ยมันยังไม่ได้ถึงพื้นพอถึงพื้นปั๊บมันจะใหญ่ปักหลักตัวไหนเก่งกว่าตัวนั้นได้เป็น
เป็นอย่างมันก็เข่งแล้วมันก็ตรงเลยอ่ะ
มีต้นอะไรนะที่อยู่ตรงกลางเมืองอ่ะวันก่อนเราเห็นอ่ะไอ้ต้นไทรที่อยู่กลางเมืองอ่ะ
ฮะ
ที่มันมีขาเยอะๆอ่ะ
ใส่งามมาแหละ
ที่มันมีขาอย่างนี้เยอะๆกว้างๆอ่ะ
ใส่งาม ใส่งามมาแหละใส่งาม
เรียกว่าไทรงาม
นี่
ใส่งาม
ต่อไปมันจะใหญ่เลยนี่ อีก200 ปีนี่ใหญ่มากๆเลยอ่ะ
แล้วรอดูนะ
ครับ
อีก200 ปี
อยู่แล้ว
เออ ไอ้ตรงเขาบอกว่าตรงที่เราเห็นไป คำกลางถนนมันขาดไปแล้วฮะ
น้ำท่วมมาแล้วเหรอ
น้ำมันท่วมสูงละ
โอ้ถึงแล้วเหรอ
<laughs>
เอ๊ะมันไหนมันหยุดเหรอ
โอ้ยน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับมันมาจากโคราชน้ำอ่ะ
มันเพิ่มขึ้นเหรอ โอ้ย
โคราชน้ำท่วม
มาจากโคราชเหรอ
มันค่อยๆทยอยมาที่เรานี่แหละ
มันมาจากหลายที่
แล้วเอา
น้ำชีน้ำ
มีโคราชมาด้วยเปล่า
โอ้ยมีโคราช
มาจากโคราชก็มีมาด้วยดิ
มันไม่เอาหรอก
มีโคราชโอ้โหนุ่มนิ่มดีนะมีโคราชเขาโอ้โห นุ่มนิ่ม
พอจะโอมเหรอพอจะโอมเนี่ยจะโอมเหรอ
เอื้ออภัย
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เอื้ออภัย
เขายศอะไร
ร้อยตรี ยศร้อยตรี
ร้อยตรีเหรอ
พ่อเจะโอม
พ่อโอม
เขาเรียกอะไรคะ
หมวด
ผู้หมวด
ตอนนั้นเรียกจ่า
เกษียณแล้วมั้งตอนนี้
โอ้ยเปอร์เซ็นต์ตั้งนานแล้ว
หมวดเป็นหมวดนั่นแล้วเขาได้หมวด เขาได้หมวด
แต่ติดเรียกจ่ามาตั้งนาน
เขาได้หมวด
ถ้าเราเรียกจ่าอยู่เหรอ
จ่าหมู
จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคะ
เอาเลยจับสลากกันเร็ว
ตีส้มกันตีล่ะ ตีส้มกัน
คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง
<laughs>
เราคุณผู้ชายคุณผู้หญิง
ชนะเลยเห็นไหม
เห็นไหม ชนะแล้วจะยังไง
ตามใจผู้ชนะดิ
อ้าวอ๋อ
ต้องตามใจผู้แพ้ดิคะตายว่าครู
ฮะ
ไปดูในวอลกันก่อนมีอะไรมันค่อยออกมาได้แล้วค่อยเข้ามารับลมรับอากาศอีกที แม่น้ำมูล
โอ้มีคนแซะเลยเนี่ยนะมีคนแซะถนนให้แล้วอ่ะ
มาที่อาคารบวร
รถไถแซะเนี่ยดูหน้าเนี่ย รถไถแซะ
โอ้โห
ไม่งั้นหญ้า
ทางยาก
ลาม
ไม่เขาถางเขาแซะ ไม่ใช่รถไถหรอก นี่ไม่ใช่รถไถฝีมือคนเนี่ย ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
กินถนนมาเหรอ
ไม่ค่อยเรียบไง ถ้ารถไถมันจะเรียบคง มือคนเนี่ย ไม่ใช่รถไถ ก็หูกระจงพวกนี้ใช้ได้นะสวยไม่ใช่เล่น เป็นฉัตรดี
มันอุดมสมบูรณ์ดี <laughs> ใบเขียวขนาดเลย
สัญญาตะวันไปหรือเปล่าหรือว่าจะไป
ไม่เอาไม่เอาเดิน ก็จะเดินไงเราออกกำลังกายไปนั่งรถ <laughs> โอ้มาแล้วเว้ย นะใช่ไหมรถลงมือ
นะของเก่าแล้ว
ไหนตะแกรง
อ๋อไม่ให้นกมันเข้าไปตรงจับตรงนั้นครับ
ไม่ให้นกจับนะคะ
ไม่ให้นกจับตรงนั้น
อ๋อ
อ๋อ
อะไรโอ้โห้
โอ ยป้องกันหมด นก
ช่องลมนะคะ
เดี๋ยวมันก็เป็นแบบค้างคาวนะเกาะแล้วก็ห้อยตัว <laughs> เดี๋ยวมันพลิกแพลงนะ
เสียง
เดี๋ยวมันจะมาเกาะตรงนี้เนี่ยเกาะโหเนี่ย เกาะโหพญาแห้งเนี่ย
พญาแรง
โอ้โหกว่าจะทำหมดนี่เมื่อยเลยนะเนี่ย มันเยอะมากเลย
ฮะ อะไร
กว่าจะทำหมด เมื่อยเลยช่างเมื่อยเลย
ไม่เขาทำผ่านมาแล้วเนี่ยเขาทำผ่านมาแล้ว
อ๋อจะเสร็จแล้วสิ
จะเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โห ทำเก่งนะเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเมื่อยนะกว่าจะขึ้นมาทำหมด
อ้าว มันต้องเก่งสิ ไม่เก่งได้ไง
มันอยู่ที่เงินดีงานเดิน
สุดยอดเลย
เงินเกินงานวิ่ง
ในหลวงช่วยนะเนี่ย
โอ้ยนายหลวงช่วยทุกงานนั่นแหละ ในหลวงเนี่ยท่านได้ถึง
ตาเขียวเป็นแพนด้าแล้วช่างบัว
ในหลวงช่วยทุกงานนั่นแหละ
บุญคุณเหลือ
โบมัดโซ่ไว้นะเนี่ยกลัวหายไง ใครจะมาเข็นไป สุดยอดเลยโอ้โหโซ่อย่างงามเลยอ่ะ
เดี๋ยวกลัวเรือหาย
มันหายอยู่แล้ว
โอ้โห ต้องใส่โซ่ด้วย โอ้ขายขี้หน้าเว้ย
เฮ้ยมีโฟมนะครับเนี่ย มีโฟมไว้อ่ะ แล้วเหยียบไปมันก็หักหมดดิ
ไม่เขาต้องมีอะไรใส่
ต้องมีอะไรใส่ถึงหักไม่งั้นหักเหยียบไปก็หัก กลัวจม
เอาแผ่นทองคำมาปูดิ
ครับจมเลยครับทีนี้ ทีนี้ก็เรือล่มในหนองละ
เขาจะล้างมืออีกแล้วอ่ะ
จับอะไร
ยั
ยังไม่ทันจับอะไรเลย
งไม่ได้แปะอะไรเลย ประเทศไทยไปไหนแล้วกินหมดแล้วเหรอ
เอาถนนใหม่ครับถนนใหม่ถนนใหม่
ฮะเก็บประเทศไทยหมดแล้วเหรอโอ้กินเกลี้ยงเลยเหรอ ไม่เหลือกระดูกเลยเหรอประเทศไทยอ่ะ โอ้โห
ถนนใหม่ถนนใหม่โอ้
กินประเทศไทยจนหมดเลย อะไรกันแล้วเนี่ยสนุกอะไรเม็ดข้าวเนี่ยถั่ว
อะไรนะใจทำอะไร
แกะถั่วลิสง
ไม่รักดีกินถั่วไง
อ๋อรักดีกินถั่ว รักชั่วกินอะไรอ่ะ รักดีกินถั่วรักชั่วกินอะไรรักชั่วกิน
หางเสาหางเสา
เป๊ปซี่นะ
รักชั่วกินชีสเค้ก
รักชั่วกินพิซซ่า
กินชีสเค้กค่ะ
อ๋อรักดีกินถั่วรักชั่วกินพิซซ่า
เพราะว่าชีสเค้กอเมริกา
อะไร กินอะไรเค้กอ่ะโอ้ย ไม่ไปเยี่ยมอันนี้เขาเหรอ
เยี่ยมด่านเหรอฮะ
ด่าน ไม่ตื่นได้ไง ด่านเขาต้องนอนต้องไม่นอนเลยเขาต้องเปลี่ยนยามเป็นเวรกันที เขาไม่เปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยนเวรกันที่ยาม ไม่มีเวรกันก็ยามก็ลอยเข้ามาได้
นี่ขโมยกินข้าวนี่ขโมยกิน
เฮ้ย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 มาลอยกินไว้
ง่ายเลย ไปหาที่อื่น
<laughs> มันรู้นะโอ้โหรู้นะว่าไอ้ถุงเนี่ยมันใส่ข้าว
มีข้าวล้วนๆ
ว่าทำไมมันรู้ได้ยังไง เขาก็ปิดไว้หมดมาบางๆไว้หมดมันรู้นะ เนี่ยถ้านกนี่รู้ถ้าหนูนะไม่รู้ ถ้านกเนี่ยรู้ถ้าหนูเราก็ไม่รู้ โอ้นี่ยังไม่เอาลงมาเลยเนี่ยอยู่ในรถเต็มเลย หรือฟาง เอาลงแล้ว
เอาขึ้นครับเอาขึ้นครับ
เอาฟางขึ้นไปเหรอ อ๋อเอาเม็ดหมดแล้วเหรอ
อันนี้ก็มีเม็ดข้าวอีกเยอะเลยเนี่ย
มันก็ตกหล่นบ้าง
ทั้งหมดทุกอย่างนี่เอาเปรียบเอาเปรียบธรรมชาติ
แน่นเลย
ไม่คืนดินเลย
อะไรล่ะเนี่ยไม้ไอ้เหล็กอะไรอะ
อ๋อเด็กทำโน่นทำนี่ครับ
อะไรกันนั่นกันนะ
นี่ถามคนนี้ เอาเหล็กทำอะไรอธิบาย
ทำอะไรนี่เหล็กเนี่ย
เด็กนี้จะเอาไปทำหลังคาอุทยานครับหลวงปู่ครับ
อ๋อ ทำหลังคาใหม่เหรอ
แม่นั้นน่ะที่เป็น
โรงน้ำปั่น อาปาหลวงตอนนี้เป็นหลังคาที่เป็นปีกไม้หลวงปู่ครับมันรั่วมาก
อ๋อ
กรรมการเขาเลยเปลี่ยนเป็น
อ๋อโรงน้ำปั่นนั่นเหรอ
ชีทแล้วก็เป็นPU ครับ
ในนี้ไอ้เนี้ย
อันนี้แปลงผักครับเอาแปลงผักของบ้านนะครับ
แปลงผัก
อ๋อเป็นผักตรงข้ามโรงปุ๋ยใช่ไหมคะ
ครับครับตอนนี้ที่ขยายพื้นที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับแปลงผัก
โอ้
มีแปลงผักบางลาด
โต๊ะผักค่ะ
ทำไปสารพัด
เขาจะทำ
ทำไมไม่ทำสเตนเลสเลยแล้ว
อะไรก็โอ้โหอย่างกับ เชื้อพระวงศ์เหรอคะ
อ้าว รู้ไหมเราเป็นไผ่อ่ะ รู้จากไผ่เป็นไผ่ไหมเรา เจ้าลาว
เขาจะทำแบบ
เจ้าลาวแจกแต่ตังค์
ไม่ใช้ดินนะครับ
เอ้ยแจกเขาแจกกีบไว้กีบมันถึก
เอาดินขึ้นมาบน
กีบเราใส่กระบุงไปใจกับเขาก็ใส่กระบุงไป
ผมไปดูในคลิปนะเขาทำบุญวัดมันมีพระอยู่แค่2 องค์
คนหนุมานตัวจริง
เขาไปในสิมเนี่ยเขาไปในสิมนี้ไอ้กองไอ้
อ้าวทำไม
ช่อเงินน่ะ วางเต็มเลยโอ้โหมีแต่แบงค์อย่างนั้นเลย โอ้โห
คนงาน ข้าวแน่นยังอยู่
อ้าวรายงานซะ
ปิดเทอม
ปิดแล้วเหรอศีรษะปิดไวจัง ล่านี้ปิดเลยอีก
ตกลงให้สูงกว่ากันเนี่ย
สูงกว่าผมเลยครับ
เด็กสมัยนี้มันไม่ได้หรอก
ด้านล่าง 3 อาทิตย์เนี่ยทำไมศีรษะปิดไว
อาหารมันดี ไม่เหมือนสมัยก่อน
ก็ไม่รู้ครับ
สมัยก่อนมีแต่ตัวแค่
มายังไม่ได้ทำ
อะไรเกินไปกี่ขีดแล้ว
น้ำหนักสู้ผมไม่ได้หรอกครับ
ยังน้ำหนักยังสู้ไม่ได
สูงกว่าผม้เซนหนึ่งแล้วครับ
สูงกว่า ยังจะสูงเองยังสูงเอง25เนอะมันถึงจะค่อยๆมันต้องกว่า25
นั่นมันสูงกว่าเลยเนี่ยนะ
ก็ใส่เกลือกเว้ย
เกิดสูงอีก
กว่า ยาวได้อีกเนี่ย
ไปไหนดีเนี่ย
ไม่รู้
อะ
สวนแม่เปลี่ยนไปดูมะละกอ
ช่วยเปลี่ยน
เดินออกนอกครับออกนอก
กระท่อมก็ได้ค่ะออกนอกแล้วก็เดินย้อนกลับได้
2:05
ครับ เนี่ยไม่ประเด็นเนี่ยมันหอยยำยางอยู่นี่
<laughs> มันเยอะจริงๆมะละกอบ้านล้านเนี่ยโอ้ยเจ้าพระคุณ เยอะจริงๆ
เนี่ยขวาเนี่ยก็มีอีกเนี่ย
<laughs> เต็มหมดแล้ว
นั่น หอยยำยางอยู่นะ
มาลองกินขวามือมีกล้วยด้วยนะคะข้างใน
ทั้งกล้วยทั้งมะกอ
อันนี้กล้วยหอมกล้วยหอมเยอะ
กล้วยน้ำว้าค่ะลอง
นี่ไง กล้วยหอมแม่
กล้วยมะกอดูที่นี่โอ้ยมัน เยอะเลย
หมองอื่นเขาบ่มีกินได้ในหมองอื่น
แต่มันเริ่มเป็นโรคแล้วเนี่ยดูใบหงิกๆมันเยอะเกิน มันเลยระบาดโรคระบาด
โอ้เนี่ยน่ะหอยยำยางอยู่นั่นน่ะ
พันกระเทยนะออกลูกแล้วดิ
เนี่ยฝั่งนี้ก็เนี่ยหอยอีกเนี่ย
ทางนั้นแหละ เต็มหมดเลยเนี่ยเอารถมาเก็บใส่ อันนี้เอารถกระบะมาเนี่ยเต็มเนี่ยเต็มรถกระบะจริงๆ
เก็บจนมือเปื่อย
เต็มรถกระบะ
ยาง
ยางมันกัดดูเด็กขนาดหักแล้วมันยังมีอีกนะ
จริง <laughs> ดูมันแย่งกันออกนะ
ครับครับครับ
ดูมันแย่งกันออกเนี่ยแต่มันแย่งกันออก <laughs> เนี่ยมันแย่งกันออกโอ้ย
มันแย่กันครับมันแย่ ปุ๋ยนะนี่ แสดงว่ามีโรงงานเอง
ก็ กองปุ๋ยอยู่ใต้โคนนี่โอ้ยดำเมื่อมเลย ดูดิ กองปุ๋ยเต็มเลยมันก็
โอ้ยปลูกกล้วยกันใส่ปุ๋ยเว้ยบ่ได้ใส่
บอก
ปุ๋ยมันกล้วยบ่เอาปุ๋ยดอกเว้ย
ไปฝากกระท่อมแบ่งปัน ท่านต้องมอบเหรียญให้คน
เอาเป็นเด็ดมาทำไมเรา
เอ้าก็เป็นกระท่อมแบ่งปันนะคะ
อ๋อโอ้ยแหม อุตส่าห์ไปลูกเดียวเหรอก็เก็บกันจริงๆดิ
เอาเลย
นั่นนะขนาดหน่วยเดียวมันยังอยู่
ลูกเดียวออกกิ่งหนึ่งลูกหนึ่งก็ออกไว้ดิกิ่งนึงกิ่งอีก
เฮ้ยมันออกลูกแปลกๆนะออกได้ไงอย่างนี้ ออกจากต้นเลยไหม ออกลงข้างๆอ่ะ
เนี่ยออกมาลูกหนึ่งเลยเนี่ย โอ้ยสารพัดสารเพเฮ้ย
อันนี้ลูกแฝดอันนี้ลูกแฝดเอ้าทำไมไม่เหมือนกันอ่ะลูกแฝดอ่ะ
เยอะมากจริงเลยเอารถกระบะมาแล้วก็ขนใส่รถกระบะเต็มจริงๆ
โน่นน่ะเขาไปข้างในก็มีได้คนนั้น
ทั้งนั้นแหละเต็มหมดน่ะ
โอ้นี่หลายพันลูกนะ
โอ้ยเป็นหมื่นแน่ เป็นหมื่นเลยเนี่ย
เอาไปแจกม็อบเลย
เนี่ยตอนนี้มันเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้รวมร้อยแล้วเนี่ย
พันนี้เป็นกลม
20 30 40 50
ขนาดกิ่งมันยังมีลูกเลยนั่นน่ะ กิ่งนั่นน่ะกิ่งน้อยๆ
กิ่งน้อยนะมันยังมีลูกน้อยเลย
อันนี้ลูกคลอดเองครับอันนี้ลูกคลอด ลูกคลอดลูกคลอด
เขาเอาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร
ไอ
ข้างในมันเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร
ลืมซื้อมันละ
ไม่ใช่เขาเรียกอะไร มันเป็นไอ้คงแข็งอะเป็น
ลืมซื้ออยู่
ก้อนแข็งอะ
นึกไม่ออก
วันก่อน
โอ้ขายกันนะแพงนะ
มีมะละกออยู่ในมะละกอ
ไอ้มะละกอไอ้นี่มันลูกแข็งมันมีอะไรเขาเรียกอะไร
มะละกอมีลูกอยู่ในมะละกออีก
ในเนื้อไม่มีลูกแข็งเหมือนเม็ดมันอ่ะมันไม่ใช่เม็ดหรอกมัน ลูกแข็ง
ลืมซื้อหมดละ
เขาเรียกอะไรขายก็แพงนะ นานๆจะมีสักกัน โอ้แปลนไว้เอาไปไหนหมดเนี่ย ฮะ
ขนหินมาบัดนี้ ขนหิน
ไปไหนเอาอะไรไปไหนหมดเนี่ย แปลนเดือดเตอเลยเว้ย
เป็นปืนเนี่ยฮะ
ฮะ
เข้าเตาฟืน
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เขาเอามานี่เลยเสาไฟเสาไฟ
เสาไฟ โอ้ เว้ยเป็นของเสียประโยชน์เว้ย แม่ พวกเราเนี่ย มันอะไรล่ะไม้อะไรเนี่ยไม่ใช่ไม้สักเหรอ
อ๋อไม้นั่นไม้ฟืนครับ
แต่ก่อนมันมีฟืนเขาใช้ฟืนกันเกือบหมดแล้ว
ไอ้นี่น่าจะ บังกะฮุงหรือเปล่า อันนี้ต้นเปื่อยอันนี้เปื่อย
ใช่นี่ต้นเปื่อย ต้นเปื่อย
กะฮุงครับต้นบังกะฮุง ดอกเหลืองๆอ่ะ คงเหมามามั้งเนี่ย
โอ้ตัดไม้ทำลายป่า
ตัดไม้ทำลายป่าชัดๆเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยได้มาเป็นตัวอย่างลูกเดียวเว้ย
ลูกเดียวก็ยังดีค่ะพ่อครู
เมื่อกี้มีรถผ่านมาเขาเรียกว่าให้มาเก็บมะละกอรถดึงหนีเลยค่ะท่าน
<laughs>
กลัวเลยเหรอ
โอ้ให้มันเก็บมะละกอวิ่งหนีเลยเหรอโอ้ยเว้ย ให้มันเก็บมะละกอไปกินวิ่งหนีเว้ย
9 ลูก 10 ลูกเขาก็จะแวะบอก
<laughs> โอ้ย
มีทั้งไม้ทั้งหิน
หินอะไรเอามาจากไหนอะเนี่ย เอามากองเทไว้เนี่ย มาจากไหน
ไม่รู้
โอ้
ข่อยตัวนั้นไม่มีใครช่วยเลยนะมันมีไอ้นั่นขึ้นไปพันหมดเลยอ่ะไอ้เจ้าไอ้ไส้เดือนน่ะ ต้นอื่นมันก็ขึ้นได้นะไม่จำเป็นแต่ว่าข่อยหินเลยต้นอื่นมันยังขึ้นเลยนะไม่มีดินเลย
เพื่อนจะตายเพื่อนบอกว่าเอาแต่แค่ไหน
ดูดิว่ามันจะรอดไหมมันขึ้น นั้นน่ะ มันไม่ใช่ข่อยหินแล้วไม่ใช่จะรอดไหม
ต้นสูงแล้วนั่นน่ะ
ไม่ตัวล่างเนี่ยครับ
ต้นสูงนั่น
นั่นแหละมันมีอะไรก็พันมันอยู่ครับ
ไซ ต้นไทร อ๋อบนข่อยหิน
เขามีกาบมีอะไรใส่
แต่ตัวล่างนี่
อันนี้อะไรอ่ะขึ้นมาใหม่เนี่ย
ก็ดินโปะ ก็ดินโปะ
<laughs> ขึ้นไปตามดิน
มันต้นอะไรไม่รู้มันขึ้นนี่
อ๋อมันมีดินอยู่แล้วครับ นี่ไงมันแทรกดิน มีราก
นั่นน่ะไอ้เจ้าไอ้เครือตดม้าน่ะไปพันอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ต้นหมูต้นหมา
มีตั้งหลายต้นนะมีต้นโพด้วยอ่ะ
อันนี้ มันมี 3 ใบ
แปลกเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้
<laughs>
ที่พ่อท่านเทศวันมาฆบูชา
ใช่ย้ายมาจากโน่นเอามา ไว้ที่นี่ไว้แล้วก็จะปรับใหม่แล้วยังไม่ได้ปรับกันสักที
ดูต้นนี้ต้นนี้
ดูนี่ตัวที่เต็มแบล็กแขกนี่ดูนี่นะดูเต็มตัว
ลูกเต็มเลย
นั่นน่ะมันกองอยู่ข้างล่างนะที่บนดินนะ
มีต้นนู้นก็มี
โอ้ มันประชดประชันเราไงไม่รู้
ใช่
มันเหมือนทำประชดเนาะ
ยิ่งต้นนั้นยิ่งน้อยเลยนะยิ่งน้อยมันก็ออก
ตัวเตี้ยแบล็กแขกนะ
โครงที่บวรนะคะจะมาทำตรงนี้ค่ะเพิ่ม สวนกระบะมันไม่ต้องดัดหญ้าไม่ต้องอะไรดูแลง่าย
ขี้ข้านเสียหยา
อ๋อ
น้ำท่วมไม่ถึง
เออเอาไปทางขี้ข้านเสียหยาเว้ย
โอ้นี่สบายเลยเจ้าดาวนี่ได้กิน
ค่ะปลูกได้ทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้กำลังปลูกเมืองหนาวอยู่
กันไม่หวาดไม่ไหวเลย
ผักเมืองหนาวอยู่
ส่งไปให้พวกม็อบหน่อยดิ
ส่งไปให้ม็อบ3 นิ้วเนาะ
เขาไม่ได้พักค้างค่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะ สลัดนะเนี่ย กาบสลัด
โกศล นี่ปลูกมะขามแปรแล้วนี่ เนี่ยนี่สองต้นสามต้น
ไม่คัดพันธุ์มา มะขามแปรก็ต้องคัดมาหน่อยที่คัดพันธุ์
ใช่เจ บุญบอกว่าวิธีคัดก็คือให้พวกเราไปกินมา อันไหนอร่อยก็เอาเม็ดมาให้ บอกมันมีพวกนักชิมเหมือนกันนะในบ้านลาดนี่ไปเที่ยวชิมไปเรื่อยเลย
นี่เนี่ยค่ะไถหญ้าเลย
นี่ไทยยา
รถไถเอา
มะละกอเนี่ย ไอ้กระเทยแล้วเนี่ยมันออกลูกเยอะ มีทั้งดอก่ทั้งต้น
นี ต้นนี้ก็นี่
มันมีดอกด้วยมีลูกด้วย
แล้วท่านทายสิคะว่ามีผักที่กระท่อมไหมคะ
ต้นนี้โบราณต้นนี้
ตัวผู้
อันนี้สองหน่วย
ตัวผู้
มีตัวผู้ทำไมมันมีลูกอ่ะ
มี
มีดอก
สอง
มันมีลูกด้วยมี
ลูกมีสองลูก
มัน
ดอกด้วย
อะไรมันกระเทยออกมาเฉยๆมันเป็นตัวผู้ดอกเยอะนี่จะดอก
อันนี้มีแต่กระเทยนั่นเลยอ่ะไม่มีอันแบบที่เป็นดอกแบบเดียวอ่ะนี่อันโน้นน่ะดอกหมดเลยฮะเนี่ยอันโน้นน่าจะเป็นตัวผู้ตัวจริง
อันนี้ไม่ออกอันนี้มี
ตัวเมีย
นั่นแหละตัวผู้มันมีดอกเนี่ยดอกมันเต็มเลยนี่นะดอกเนี่ย
อันนี้กระเทย ไอ้นี่ตัวผู้ตัวผู้
มีแต่ดอกมันไม่มี
ถ้าอย่างนี้ไม่มีลูกครับนี่เห็นไหม
ตลกนะมัน
เฮ้ยมีลูก
ไอ้มัน
เทยอีกแล้ว
นี่ง่ายนะลูกมันน้อยๆนั่น
ไม่เจอต้นตัวผู้เลยอ่ะเดี๋ยวนี้กระเทยหมด
ดีนะคะถือว่าเป็นโชคดี
นี่ง่ายมีอยู่คนยังไม่เอาไปหมด
อ๋อนี่ไงนี่มาคุง
โอ้ยหน่วยน้อยๆไปหน่วยงามๆเมื่อเข้าไปหมด เขามาเอาหน่วยงามๆไปหมดเหลือหน่วยน้อยๆเลือกได้
มีเยอะเขาก็เลือกได้
อ๋อให้ไปแล้ว
นั่นในจุดเช้าเลย
เลยกลายเป็นที่จอดเก็บ
ผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา จอดไว้ตรงนี้เก็บที่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
แล้วหากินตรงในบ้านนี้แหละ ดีเว้ย <laughs> จอดตรงนี้แล้วก็หากินกันในหมู่บ้านนี้
เวลากลับก็คนกันกลับก็ใส่รถคนไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ติดป้าย ขายรถเก่า มันไปซื้อรถใหม่อีก
รถเก่า
แล้วขายรถเก่าให้เรา
บ้านลาดมาซื้อ
ป้ายขาย
เราก็ซื้อรถเก่าเข้ามา ตลก
รถใหม่บ้านลาดใช้ไม่เป็นครับ
ไม่สมศักดิ์ศรีใช้รถใหม่ เวลาต้องใช้รถเก่าๆจะสมศักดิ์ศรี มันยังไม่หนาวเท่าไหร่หรอกนี่หนาวเหรอ ไม่หนาวแนวอะไรเลย
ตอนนี้กี่องศา
ขณะเนี้ย23 24 24
23
23นี่ยังไม่เคลื่อนย้ายเลยเนี่ยโอ้โห800จอดอยู่เนี่ย
4ครับ
4หรือ8ไม่ย้ายออกไปทำไมทำงานนี่นะนี่ไงตัวนี้
เหรอตัวนั้น 4 เหรอ อ๋อนั่น8อ่ะ กินเมียงกินไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอาอีหลีนั่นน่ะ
โอ้ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย
อีก
บ่อน้ำมันหรือเปล่า
ทำไมมันเละขนาดนี้
บ่อน้ำมันนี่ของสายนี่ขุดลงไปดูเนี่ย
สีดำๆเนาะ
นี่บ่อน้ำมันหรือเปล่านี่ขุดลงไปดู
รถ
น้ำมันเหรอ
แกะจำกลับมา
มันน้ำมันเครื่องนั่นแหละบ่อน้ำมันเครื่อง
เที่ย เดี๋ยวไม่ได้
เครื่องหล่น
นั่นน่ะจะไปไหนแล้วเนี่ย
ไปขน
ไม่ยอมออกมาออกมาดิล่ะ
ไม่ง่ายเลย
เนี่ยเพื่อให้มันเอี้ยวเนี่ยให้มันเอี้ยวตรงเห็ดจังสัน
ซ้อมดูอีกหน่อยขึ้นสะพานคงรู้ นี่วิธีการ
ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะไม่เป็นไม่ได้นะ
เลี้ยวนี่
ไม่ได้
ถ้ามันเลี้ยวขวา
นั่นไม่ได้เขาก็รู้แล้วเขามองกระจกเขาก็รู้แล้วว่าไม่ได้
ไม่เก่งจริงไม่ได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
เอาแล้วทำไงทีนี้เอา
ก็ถอยไปคง
ได้แล้ว ยังไม่ได้อีก
เขาดูกระจกเขารู้
ครับ แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวจะมาชนปลายนี่นะ
ได้เดี๋ยวคืน
ระวังระวังมาชนป้ายตรงนี้
เดี๋ยวเขาได้ยินนะพูดมา พูดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาได้ยินนะ โยกอะไรโยกเนาะ มน
ถ้าตรงเกมรถติดเป็นกิโลเลยนะเนี่ย
<laughs>
ก็เลยไม่ได้เข้า
นี่ล้อไอ้ตรงนี้มันยังไม่ได้กลับล้อข้างหน้านี่ยังไม่ได้กลับมาถ้าไปอีกมันจะเข้าไปโน่นเลย ได้แล้วกงละ ได้แล้วเขาพ้น เขาหลบพ้นอ้าวหลบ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 
มาแสงฝนเนี่ย รถเอาไม่ใช่ เอาไปจอดขวางทางเขา
อะไรอ่ะ คราวนี้เขาจะไปไหนเนี่ย
ไปไหน
คุณพ่อ
อ๋อ จะไปดูว่าน้ำไปได้หรือเปล่า
ปู่บอกว่ามีบ่อน้ำมันไปแล้ว ไปขนอะไรครับขนอะไร
ไปเอาหินมาไว้ทำคือมาครับหินใหญ่
ที่บ่อเราเหรอ
ไม่ครับหิน เป็นหินภูเขา
หินที่ลานนั่นเหรอ
ใช่ครับ
จะมาทำอะไรนะ
ไปทำเพอมาครับ
ที่ไหน
น้ำโมค่ะ
ข้างบวรนะครับ
อ๋อเหรอ
โมเพิ่มไหมคะไฟทำนาโมเพิ่ม
ไม่ครับ
ทำไมเพอมาเขาใช้ไม้ไม่ใช่หรือไม่ใช่หินนะ
เอาหินทับครับ
ที่เนี่ยที่กอง
ไม่งั้นไม่ลง ไม่งั้นไม่ลงครับ
ถ้าแรงอยู่โคตรเลย
ต้นไม้ไหม้เลย